ไอ้ของดีเนี่ยโยม แรกๆเนี่ยคนมันมองไม่เห็นนะ มันชอบยากนะ เวลาโยมจะเอาของดีไปให้เขารู้นะมันดีนะเนี่ยนะแต่คนมันไม่ค่อยรับเออมันแปลกนะ อย่างเงี้ย โยมก็ต้องมีอุบายแยบคายมีวิธีในการที่จะ มอบสิ่งดีๆให้กับเขา ใช่ไหม ถ้าโยมทำได้นี่สุดยอด พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็น สัพบุรุษยิ่งกว่าสัพบุรุษคือคนดียิ่งกว่าคนดี ตัวเองประพฤติมรรคแปดแล้วยังชักชวนคนอื่นให้มาประพฤติมรรคแปด อ่าไม่ธรรมดาใช่ไหม นั่นน่ะเนี่ย วันนี้เราชักชวนคนมาฟังธรรมนี่ก็ได้ประโยชน์ใช่ไหม อ่าพระองค์เรียกว่าสวนานุตตริยะ การฟังที่ประเสริฐนะ พระองค์บอกการฟังอย่างอื่นก็มีอยู่นะฟังเสียงพิณเสียงกลองเสียงสัง นะฟังเสียงสูงสูงต่ำต่ำเราก็ไปฟังคอนเสิร์ตฟังอะไรเนี่ย พระเจ้าบอกยังไม่ประเสริฐหรอก มาฟังคำของตถาคตหรือสาวกของตถาคตเป็นการฟังที่ยอดเยี่ยมกว่าการฟังทั้งหลาย นี่ สวนานุตตริยะ สิ่งที่ประเสริฐหกอย่างที่อริยะเขาทำเนี่ย การเห็นที่ประเสริฐการฟังที่ประเสริฐ การศรัทธาที่ประเสริฐการศึกษาที่ประเสริฐการบำรุงที่ประเสริฐและการตามระลึกที่ประเสริฐ สิ่งประเสริฐหกอย่าง นะ